สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ พัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ มีสถานศึกษาในสังกัด 66 แห่ง โดยมีสถานศึกษาขนาดเล็ก 32 แห่ง ขนาดกลาง 20 แห่ง ขนาดใหญ่ 5 แห่ง และขนาดใหญ่พิเศษ 9 แห่ง แบ่งส่วนบริหารจัดการเป็น 9 สหวิทยาเขต ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 59,683 คน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 3,265 คน ในปีงบประมาณ 2568 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้ขับเคลื่อนนโยบาย และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เกิดคุณภาพการศึกษาในทุกมิติ ภายใต้วิสัยทัศน์ สพม.บุรีรัมย์ พื้นที่คุณภาพ สิ่งแวดล้อมดี สร้างคนดี มีความสุข จากนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งหวังให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนา ด้านโอกาส ความเท่าเทียม และคุณภาพ เป็นผู้เรียน เรียนดี มีความสุข ใช้หลักการมีส่วนร่วม ดังที่กล่าวไว้ว่า จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ โดยการนำของ 10 ตำรวจตรี ณปดล นพประเคราะห์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ โดยดำเนินการนำนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่การปฏิบัติโดยการสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และกลุ่มไลน์ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังได้มีการประชุมสร้างความเข้าใจในการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข ให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่ม ผู้อำนวยการหน่วย ศึกษานิเทศ และบุคลากรทางการศึกษา ทั้งในรูปแบบออนไซต์ โดยการลงพื้นที่มอบนโยบาย การขับเคลื่อนตามโรงเรียนต่างๆในสังกัด และการประชุมออนไลน์ผ่านระบบประชุมซูม ภายใต้จุดเน้น สพม.บุรีรัมย์ พื้นที่คุณภาพ สิ่งแวดล้อมดี สร้างคนดี มีความสุข โดยให้โรงเรียนทั้ง 66 โรงเรียนนำไปปฏิบัติ เพื่อให้นักเรียน ครู ได้มีการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ และต่อเนื่อง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เพิ่มโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ผู้เรียนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม และมีคุณภาพต่อไป